สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะอ่าเรามาเข้าสู่การทำนายดวงรายปีสักทีค่ะ <laughs> เรียกว่าหลายๆท่านเนี่ยหน้าไมค์หลังไมค์มาเยอะมากนะคะ กิ่งฟ้าก็จัดให้ทุกๆปีอยู่แล้วนะคะ เป็นดวงรายปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็น Special Clip หรือคลิปพิเศษที่กิ่งฟ้าตั้งใจทำให้กับแฟนช่องมากๆ หรือว่าท่านที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ ก็ยินดีต้อนรับมากๆเลยนะคะ ชื่อกิ่งฟ้านะคะ บางคนเรียกอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ก็เอาเป็นว่าอ่าเป็นการทำนายดวงกิ่งฟ้าเป็นคนที่มาทำนายดวงต่างๆนะคะ ให้กับทุกท่านดูเป็น guideline เป็นแนวทางในเพียงเท่านั้นนะคะณตอนนี้นะคะปิดรับดูดวงส่วนตัวมาหลายปีมากมากมากแล้วนะคะเอ่อตอนนี้ยังไม่มี plan ที่จะกลับมาดูดวงส่วนตัวนะคะ นอกจากมีการไปออกงานอีเวนต์ต่างๆ ก็ถึงจะมีการนะคะดูดวงตรงนั้นนะะต้องขออภัยด้วยนะคะ หลายท่านทักมาเยอะมากก็เลยต้องแจ้งในคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ต้องแจ้งก่อนว่ากิ่งฟ้าเนี่ยทำนายโดยภาพรวมหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับท่านใด ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ ขอให้ท่านดูตรงนี้เนี่ยเป็นแนวทางไป guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เราเองเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะอ่ะฉะนั้นถือว่าดูเป็นกำลังใจอะไรที่ต้องเตือนก็ต้องอระวังอะไรประมาณนี้นะคะ อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปหลงระเริงกับมัน ขอให้คลิปนี้เป็นกำลังใจดีๆ หรือพลังงานดีๆให้กับทุกท่านนะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องเรื่องสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะแจ้งก่อนที่จะเริ่มทำนายดวงนะคะ ก็คืออ่าบางคนอาจจะมีดราม่านิดนึงนะคะอ่าเขาเรียกว่าขอ no drama นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการพูดเร็วของกิ่งฟ้านะคะ ถือว่าเป็น speed ปกติที่กิ่งฟ้าพูดมาตลอด อันนี้คือตัวตนของกิ่งฟ้านะคะอ่าฉะนั้นมันอาจจะเปลี่ยนตรงจุดนี้ไม่ได้นะคะอ่าฉะนั้นกิ่งฟ้าก็อยากจะบอกว่าใน YouTube อะค่ะมันมีปุ่มที่เรียกว่าปุ่มปรับความช้าความเร็วหรือ playback speed นะคะ playback speed เนี่ยมันจะอยู่ตรงมุมขวาบนนะคะของทาง YouTube นะคะ คุณไปกดคลิกดูแล้วก็ปรับ speed บางคนชอบฟังกิ่งฟ้าเร็ว speed ยิ่งกว่านี้ก็กดได้เลย บางคนนะคะอาจจะอยากฟังช้าลงอ่าก็ลดอ่า speed ความเร็วลงก็เท่านั้นเองนะคะอ่าฉะนั้นถือว่าตรงนี้นะคะ no drama about the speed นะจ๊ะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมของปีนี้กันเลยดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์แล้วก็เสริมด้วยไพ่ออราเคิลไทยนะคะ อย่างเช่นเดิมเลย เรามาเริ่มดูการราศีพฤษภนะคะ Openness Drive Judgment, The Lovers, Three of Wands, Two of Pentacles, The Emperor, Two of Swords, Knight of Wands, King of Swords, Ten of Wands, Nine of Wands, Queen of Swords, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Ten of Cups โอเค อู้ พลังงานขึ้นแบบ หนักแน่นดีนะ <laughs> ใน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 ปีนี้ของชาวราศีพฤษภ อันดับแรกนะคะ ปีนี้กิ่งฟ้าให้เป็นปีของการแบบ การเติบโต การก้าวกระโดดไปข้างหน้า การเดินไปข้างหน้า เป็นปีของการเปิดใจทำอะไรใหม่ๆ เป็นปีของการที่ได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ แล้วก็เป็นปีที่คุณเองจะได้แสดงตัวแสดงศักยภาพ หรือว่าคุณมีโอกาสที่จะ มีคนคอยสนับสนุน มีคนคอยชื่นชม ชื่นชอบคุณก็เป็นได้นะคะ แล้วรวมถึงเป็นปีของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันสวยสดงดงามมากขึ้นกว่าเดิม เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็ได้ อันนี้คือเปรียบเปยเนาะ หรือว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยทำ เราได้ลองสิ่งใหม่ๆ อะไรเยอะแยะมากมาย หรือได้เจอสังคมใหม่ๆ ได้ connection ใหม่ๆ มีโอกาสที่บางคนจะสมหวังในเรื่องความรัก ถ้าเรามีโอกาสที่จะเปิดใจนะคะ มีโอกาสที่บางคนเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็เป็นได้ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องความคิดและเรื่องอารมณ์ในบางมุม ซึ่งเราเป็นคนเราเป็นมนุษย์ มันไม่มีความ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ เราเองต้องอ่าแค่ปรับโดยเรื่องอารมณ์เท่านั้นเอง เป็นปกตินะคะ คนเราบางทีเดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวบางทีก็ร้ายได้นะคะ หรือว่าบางทีเราทะเลาะกับตัวเอง เหมือนตีกับตัวเอง <laughs> เอ๊ะ จะเอายังไงกับชีวิต จะยังไงดีอะไรเงี้ย มันก็จะอาจจะมีความสับสนในบางเรื่องที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวคุณจะดึงสติสติกลับขึ้นมาได้แน่นอน กิ่งฟ้าจะเป็นอีกหนึ่งคนว่าคุณต้องดึงสติกลับมา ไม่ว่าคุณเผชิญอะไรก็ตามแต่ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้น พลังงานมันขึ้นการรอดพ้นจากอะไรที่มันไม่ดี เป็นปีของคำว่าแคล้วคลาดปลอดภัยได้ด้วยนะคะ หรือว่า เราเจออะไรที่มันไม่ดี มันอาจจะแปลว่าเราได้แบบเราไหวตัวทันอะเราออกมาจากตรงจุดนั้นได้ทันท่วงทีทันเวลาพอดีนะคะ รวมถึงคุณเองอาจจะโดดเด่นในเรื่องการพูดการเจรจาวาทศิลป์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็รวมถึงเนี่ยบางคนอาจจะมีโอกาสได้สืบทอดอะไรบางอย่างจากจากครอบครัว หรือว่าอาจจะได้ของล้ำค่าของมีค่า หรือมรดกตกทอด หรือว่า บางสิ่งบางอย่างที่เราเองอาจจะเข้าใจกับครอบครัวมากยิ่งขึ้นก็ได้ แต่บางคนอาจจะแปลว่าสร้างครอบครัวเป็นของตัวเองก็เป็นได้ คือแต่งงานนั่นหมายเช่นนั้นนะคะ ก็หากเป็นเช่นนั้นก็ดีใจด้วยมากๆนะคะ แต่เป็นปีของการเดินหน้าก้าวกระโดด บางคนเนี่ยอาจจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างจังหวัดต่างประเทศไปต่างที่ต่างถิ่นก็ได้ เป็นปีของการเดินทางสำหรับตัวคุณได้ด้วยนะคะ เป็นเหมือนปีของคำว่าผจญภัย journey อ่าอะไรเงี้ยต่างๆที่แบบคุณอาจจะได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆในชีวิตก็เป็นได้นะคะ อีกหนึ่งอย่าง คุณเองนะคะจะมีคนแบบคือโชคดีหนึ่งอย่างคุณอะเหมือนมีแบบไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานลูกน้องหรือเจ้านายที่ค่อนข้างอาจจะโอเคนะอย่างน้อยแบบมีหนึ่งคนที่อยู่เคียงข้างให้กำลังใจหรือว่าเอ่อคอยสอนคอยเอ่อบอกกล่าวอะไรบางอย่างกับคุณหรือบางคนอาจจะเจอแบบพ่อแม่ที่ดีผู้มีพระคุณที่ดีคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่คอยให้คำปรึกษาที่ดีมันเหมือนกับว่าพอเราแบบรู้สึกอารมณ์เราดาวอ่ะเราไปเจอพวกเขาพวกท่านอะไรเงี้ยก็คือทำให้เราจิตใจดีขึ้นหรือบางคนอาจจะเจอแฟนที่ดีเจอคนที่เป็นเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีนะคะคอยให้กำลังใจคืออย่างน้อยอ่ะไม่ว่าคุณเผชิญอยู่กับอะไรอ่ะมันเหมือนคุณจะมีคนอยู่เคียงข้างเหมือน you you will never walk alone อ่ะคุณจะไม่เดินเดียวดายคนเดียวประมาณนี้เลยนะคะอ่ะถือว่าดีมากๆนะคะอ่ะเรามาดูกันในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะราศีพฤษภว้าว The Sun ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลย The Fool The Magician King of Wands อ่ะพลังงานเรื่องการทำงานของคุณดีมากปีนี้เป็นปีที่คุณเองจะทำงานราบรื่นราบเรียบมากๆหรือบางคนอาจจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งบางคนอาจจะได้งานที่รู้สึกว่าชอบมากขึ้นบางคนถ้าจะเปลี่ยนงานอาจจะได้งานที่ดีมากขึ้นก็ได้แต่ถ้าเราทำงานอยู่ที่เดิมก็ดีด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าจริงๆมันขึ้นเหมือนความมั่นคงแต่มันอยู่ที่ตัวเราเองอะเรารู้สึกว่างานที่ที่เก่าไม่โอเคเลยอยากไปที่ใหม่ไปได้แต่ต้องหางานที่ใหม่รองรับก่อนที่เราจะออกจากที่เก่านะคะในกรณีบางคนอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจของตัวเองอ่ะช่วงนี้ให้สู้เต็มที่ไฟเต็มที่แล้วคุณจะได้ดีนะคะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเหมือนแบบการงานของคุณกำลังสว่างรุ่งโรจน์เลยอะเหมือนกำลังได้ดีหรือมีอำนาจบารมีเอ่อมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องการทำงานสมองของคุณโลดแล่นคุณอาจจะได้รับงานมอบหมายที่แบบสำคัญมากขึ้นกว่าเดิมแล้วคุณสามารถที่จะเอ่อสามารถทำตรงนั้นได้สำเร็จอะค่ะคือคุณเองอาจจะต้องเป็นคนที่จะต้องเอ่อผลักดันผู้อื่นหรือว่าเป็นเป็นคนที่จะต้องมอบงานให้กับผู้อื่นคือคุณเองอะค่ะจะจัดการทุกๆอย่างได้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นในสมองของเราในความคิดของเราคือคุณจะรู้ว่าอะไรต้องทำก่อนหน้าก่อนหลังหรือว่าคุณเองอาจจะเป็นเหมือนแบบเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าที่ดีอะไรเงี้ยก็เป็นได้นะคะไพ่ขึ้นมั่นคงไพ่ขึ้นคุณเองจะเหมือนแบบมีอำนาจวาสนาบารมีมากขึ้นกว่าเดิมไพ่ขึ้นคนดีผีคุ้มถ้าที่ผ่านมาเราตั้งใจขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากินในการทำงานเนี่ยไพ่ขึ้นราบรื่นเหมือนประหนึ่งบุญหล่นทับคุณเลยนะเออกิ่งฟ้าจะให้คำพูดนี้ก็ได้นะถ้าเราปฏิบัติดีปีนี้มันจะเป็นปีของคำว่าบุญหล่นทับในดวงชะตาของคุณได้เลยนะคะ แต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกค่ะคนเราอาจจะเจออะไรที่มันไม่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ การทำงานมันอาจจะมีบางคนที่เราทำงานด้วยแล้วเรารู้สึกสนุกเรารู้สึกโอเคราบรื่นมีความสุขแต่บางคนอาจจะเราอาจจะไปเจอคนที่เหมือนแบบ ทำงานแล้วแบบอึดอัดมาก กิ่งฟ้าอยากจะบอกว่าทุกคนเวลาทำงานใส่หัวโขนค่ะ มันต้องใส่หัวโขน บางทีเราอาจจะไม่ได้เป็นตัวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นคือหน้าที่ของเขา ถ้าเรามองนั่นคือหน้าที่เราเหมือนแบบเราเป็น character หนึ่งเราเป็นแบบใส่หัวโขนในการทำงานนะคะ แต่ถ้าเวลาเราทำเลิกทำงานก็ถอดหัวโขนตรงนั้นออกเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราทำงานเนี่ยบางทีบางครั้งเราต้องมีความ professional ถึงแม้เราไม่ชอบในการทำงานกับคนคนนี้แค่ไหน อย่าลืมนะคะ เขาอาจจะไม่ชอบเราด้วยก็ได้ <laughs> เราไม่รู้ได้นะคะเป็นหนึ่งช็อต feel เลยทีเดียว ไม่ใช่แต่จะบอกว่ามันก็เป็นความจริง เลยบอกว่าถ้าอะไรที่เราเองอะค่ะสามารถที่จะให้งานมันดำเนินต่อไปได้ตามหน้าที่ของเราจงทำถึงแม้ว่าเราอาจจะต้องทำงานกับคนที่เราชอบเราไม่ชอบก็ตามแต่นะคะ คือกิ่งฟ้ามองว่าปีนี้คุณจะได้เรียนรู้จากเรื่องการทำงานว่าคุณจะมีการเติบโตมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น professional มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือได้รับงานมอบหมายที่มันดีมากยิ่งขึ้น แล้วไพ่ขึ้นมองเห็นช่องทาง ช่องทางในการทำมาหากิน บางคนอาจจะแปลว่ามีงานธุรกิจส่วนตัวเราเป็นเจ้านายตัวเอง คุณเองอาจจะมีลู่ทางในการทำหากินเพิ่มเติม บางคนอาจจะทำงานประจำและอาจจะมีอาชีพเสริมเพิ่มเติมก็เป็นได้นะคะแล้วก็รวมถึงช่วงนี้นะคะ ในปีนี้คุณเองอาจจะมีหลายเรื่องที่เราต้องแก้ไขสถานการณ์เยอะนะคะ แต่ทุกอย่างที่คุณแก้ไขมันแก้ได้ตรงจุดนะคะ มันอาจจะเกิดสถานการณ์แบบปัญหาวุ่นวายบ้าง แต่สุดท้ายอ่ะทุกอย่างมันมีทางแก้และไพ่ขึ้นสมาธิ จงตั้งสติและสมาธิทุกอย่างมีทางแก้ คุณทำได้แน่นอน คุณล้มแล้วลุกขึ้นมาได้แน่นอน แต่กิ่งฟ้ามองว่าคุณขอให้คุณไม่ล้มเท่านั้นกันนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่คือถ้าสมมติคุณล้มคุณจะลุกได้แน่นอน กิ่งฟ้าถึงบอกว่าคุณจะมีโอกาสหรือว่ามันจะมีแบบอะไรใหม่ๆที่คุณจะเหมือนได้เรียนรู้จากมันอะแล้วเอามาปรับ adapt หรือว่าคุณเองสามารถที่จะเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆได้แน่นอน และไพ่ขึ้นเทวดาชุมนุมไพ่ขึ้นดีมาก ฉะนั้นไม่ต้องห่วงตรงจุดนี้เลย เอาตัวรอดได้เก่งจริงๆค่ะอืม เรามาดูนะคะสำหรับเรื่องการเรียนค่ะเป็นยังไงบ้าง การเรียนนะคะ The Wheel of Fortune The Empress Knight of Cups The Strength เรื่องการเรียนรอดดี ดีมากๆ การเรียนบางคนอาจจะมีการเรียนเสริมเรียนเพิ่ม บางคนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย บางคนอาจจะมีการแบบเรียนเพื่อแบบ เหมือนเป็นสมมตินะ สมมติบางคนอยากจะเรียนแบบอยากเรียนขี่ม้า อยากเรียนอยากเรียนงานฝีมือ อยากเรียนธุรกิจอะไรบางอย่าง เพื่อต่อยอดเรียนได้หมดเลย ปีนี้เป็นปีแบบปีดีสำหรับเรื่องการเรียนการศึกษามากๆนะคะ ถ้าเงินพร้อม เวลาพร้อมใจพร้อมเรียนเลย <laughs> เรียนเลยสำคัญบอกอาจารย์คะสำคัญตรงเงินเนี่ยค่ะ ยังไงคะอ่าถ้าเรามีก็ไปเลยได้ เพราะว่าตอนนี้ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องการเรียนบางคนอาจจะเรียนอยู่มหาลัยหรืออย่างเงี้ยหรือกำลังจะเข้าสอบต่างๆเงี้ยคือกิ่งฟ้ามองว่าถ้าขยันหมั่นเพียรเนี่ยเนี่ยไพ่ขึ้นสติปัญญา เรื่องความตั้งใจความขยันหมั่นเพียรอ่ะเนี่ยหรือว่าการที่เราเองทบทวนบ่อยๆอ่ะกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณมีโอกาสสอบผ่านสอบได้ได้คะแนนที่อาจจะดีขึ้นนะคะบางคนอาจจะไปเรียนต่อต่างประเทศหรือจะคิดจะเรียนอะไรเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องด้านภาษาเรียนได้เลยถือว่าดีทั้งหมดค่ะโดยภาพรวมคือการเรียนอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรปัญหาน้อยมากๆค่ะแต่อย่างที่บอกคือถ้าปัญหาคือตัวขี้เกียจของเรามากกว่านะคะถ้าเราขี้เกียจคือจบเลยนะคะ ฉะนั้นหมั่นขยันหมั่นเพียรแล้วกัน แต่ก็ทำเท่าที่เรารู้สึกไหว อย่าไปหักโหมจนเกินไป จนกระทั่งแบบมันส่งผลต่อสุขภาพกายและใจของเรานะคะ เป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะ ส่งกำลังใจผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังเรียนกำลังศึกษาอะไรบางอย่างอยู่ทำได้แน่นอน สู้ค่ะ เรามาดูต่อนะคะสำหรับในเรื่องการเงินค่ะ เป็นยังไงบ้าง The Hangman Ten of Pentacles King of Pentacles Wow Nine of Pentacles มีแต่เงิน Wow Six of Pentacles เงินดีไม่รู้จะพูดยังไงละจ้า เงินดีขึ้นค่ะ บางคนบอกว่าไม่จริงเลยค่ะ ไม่เห็นจะรวยเลย ถ้าคุณพูดแบบเนี้ย แปลว่าคุณก็ไม่มีทางรวยหรอก อืมนะคะ มีบางคนแบบคอมเมนต์แบบเขาเรียกว่าไง เออ เรียกว่าน่าจะเป็นขาจรแหละ ไม่น่าจะเป็นแฟนช่องกิ่งฟ้า มาคอมเมนต์อย่างเงี้ย กิ่งฟ้าเลยพูดเลยรู้เลย แค่แค่คุณเขียนออกมาก็รู้แหละนะคะ คือการทำนายเนี่ยมันคือทำนายภาพรวม และอีกอย่างนะคะ พลังงานไพ่เขาขึ้นมาว่ารวย ถ้าเราขยันหมั่นเพียรเราตั้งใจมันรวยได้ แต่รวยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง บางคนอ่ะ มีสมมตินะมีห้าบาทสิบบาทถือว่ารวยแล้ว ฉันฉันพอใจ อยู่ที่ความพึงพอใจ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ เอ่อเราเองก็ต้องบริหารตังค์ให้เป็น และรวมถึงการใช้เงินนะมันอยู่ที่แต่ละบุคคลด้วย แล้วก็รวมถึงการเงินเนี่ยมันจะดีขึ้นได้ถ้าชะตาของคุณน่ะมันมีทางเปิดทางให้กับคุณเหมือนเปิดทางสว่าง อันนี้คือเขาเปิดทางให้กับคุณแล้วนะ บางคนเนี่ยอาจจะได้มรดกตกทอดได้เงินเก่า หรือว่าได้มาจากอาชีพเก่าๆก็ได้นะ หรือว่าได้มาจากอาชีพเสริม เงินของคุณช่วงนี้ดีมาก ปีนี้เป็นปีนาทีทองของคุณเลยนะเป็นปีของการทำเงินของคุณมากด้วย เป็นการเงินที่ขึ้นมาก อิจฉาเลยนะเนี่ย พลังงานขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวย้ายเอาตัวเองมาอยู่ราศีนี้ก่อนชั่วคราว <laughs> ล้อเล่นนะคะ แต่จะบอกว่าเงินเนี่ยมันอาจจะมาได้จากแบบครอบครัว หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณควรได้ หรือได้มาจากทำธุรกิจอะไรเงี้ย เป็นได้หมดเลยนะคะ ฉะนั้นดวงชะตามันเปิดทางมาให้กับคุณแล้ว เงินของคุณจะเข้ามาดีตามนั้น แต่ถ้าเราขี้เกียจไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ยังไงก็รวยยากนะคะ มันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยรวยไง คือพลังงานขึ้นคำว่ามีเงินพอกินพอใช้พอที่จะเอาไปทำบุญบริจาคด้วยซ้ำไป มันแปลว่าอะไร เงินมันโฟลว์เงินมันดีนะคะ แล้วก็รวมถึงเนี่ยไพ่ขึ้นน่ะพลังอ่านเนี่ยขึ้นอ่าเขาเรียกว่าเป็นสัตว์คู่บุญ มีคนคอยช่วยเหลือคอยหนุนนำ ไพ่ขึ้นเลือกทางที่ดี หลายๆอย่างที่คุณรู้สึกว่า มันจะเดินทางผิด แต่คุณเองอะค่ะ จะจะคิดได้ทัน แล้วหันกลับมามองได้ทัน แล้วคุณจะแก้ไขได้ทัน อืม แล้วไพ่ขึ้นดีขึ้นกว่าเดิม ปีนี้จะเป็นปีที่คุณจะได้เงินดีมากขึ้นกว่าเดิม ดวงมันขึ้นเรื่องนี้มากๆ เลิศ เลิศเวอร์ไม่ต้องพูดเยอะ รวย จบนะ รู้เรื่อง เรามาดูต่อนะคะ สำหรับคนโสดสนิทดีกว่า ความรักโสดสนิท Queen of Cups อุ้ยนั่งสวยๆ รอ รอผู้ หรือไม่กิ่งฟ้าบอกเสมอไม่ว่าคุณเป็นชายหญิงหรือ แอล จี บี ที คิว ดูคลิปกิ่งฟ้าได้เองนะได้หมดเลยนะคะ คุณก็ไปใส่ character กันเอาเองแล้วกันนะคะ The Hierophant นะคะ อุ้ยแต่ยังรอคอยอยู่เหรอ Page of Pentacles อ่า Three of Wands ถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองเนี่ย ไปมีสังคมไปเดินทางอะไรเงี้ย ไปแบบทำงานหรือไปที่ใหม่ๆอ่ะ กิ่งฟ้ามองว่าเจอหรือบางคนเจอในมหาลัยก็ยังได้เลยนะเนี่ย เออ มีโอกาสที่จะเจอนะคะ มีโอกาสที่จะเจอคนที่รู้สึกว่าเราปิ๊งเขาตั้งแต่ต้นเลยก็ได้ หรือเขาปิ๊งเราก็ได้ อาจจะมีโอกาสอายุน้อยกว่าเรา หรืออายุเท่ากับเรา หรือถ้ามากกว่าเราเนี่ย มันจะเป็นกรณีที่ว่าหน้าเขาเด็กมากๆ หรือเขาเป็นคนที่มีความขี้เล่นซุกซน แล้วเขาอาจจะเป็นคนการชอบเดินทาง หรือว่าเขาเป็นคนที่เก่งในเรื่องวิชาการต่างๆก็ได้ เขามีหลักจิตวิทยา คนคนนี้ที่จะเข้ามานะคะ มีโอกาส ถ้าสมมติเขาเป็นคนที่อายุมากกว่าเรามากๆเนี่ย หน้าเขาจะเด็กอย่างที่กิ่งฟ้าพูดไปนะ แล้วคนคนนี้จะเหมือนประหนึ่งว่าเป็น เป็น เป็นพ่อแม่คุณได้อีกคนนึงเลยอะคือหมายถึงว่านิสัยของเขา เขาโตกว่าอายุ หรือว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะในชีวิต จะมีคนเข้ามาค่ะ ถามว่าสมหวังไหมอีกเรื่องหนึ่ง แต่มันจะมีคนเข้ามาอยู่ที่คุณตัดสินใจ แต่อยู่ที่การเปิดใจรับด้วยนะ แต่ถ้าเรายังบอกว่าเราไม่พร้อมที่จะมีใครยังไม่อยากมีใครก็ไม่เป็นไร การอยู่เป็นโสดเนี่ย จริงๆไม่มีรักไม่มีทุกข์นะจ๊ะ แต่ถ้ามีแล้วแบบมันไม่ดีอ่ะ มี มีความรักไปทำไมนะคะ เราบอกว่าถ้าเจอคนที่ดีค่อยคว้าเอาไว้นะคะ ไม่ต้องรีบนะ เอาที่แบบสบายใจ แต่ไพ่จริงๆอ่ะ ตั้งแต่ต้นที่กิ่งฟ้าเปิดมาไพ่ The Lovers ขึ้นมาอยู่แล้ว มีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะ อ่า สำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนจะชัดเจนขึ้นไหมในปีนี้นะคะ พลังงานขึ้นว่ายังคงไม่ค่อยชัดเจน แต่ถ้าคนคนนั้นที่มันไม่ชัดเจนกับเราสักทีคือนานมากแล้วแม่ คือไม่ชัดเจนสักที มีโอกาสที่เราเองอาจจะเดินถอยออกมาจากคนคนนั้น หรือแบบต่างคนต่างผลักออกจากกันน่ะ คือไม่เอาแล้ว แต่ยังมีความหวังอยู่นะ เพราะว่าไพ่ขึ้นคู่แท้ Two of Cups ขึ้นมา มีโอกาสที่คุณเองจะเจอคนใหม่ที่มันแซ่บและดีมากขึ้นกว่าเดิม โอเคไหม มีโอกาสที่จะสมหวังกับคนคนใหม่ๆมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง คนที่ยังไม่ชัดเจนก็ปล่อยไป ตัดทิ้งไป เดินหน้าต่อ อาจจะเจอคนที่เขาพร้อมที่จะชัดเจนกับเรามากขึ้นกว่านี้นะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูต่อสำหรับคนที่มีแฟนค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ อุ้ยตายไพ่ขึ้น The World เหมือนแต่งงานมั่นหมายเลยอะ บางคนอาจจะรักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้น แต่ต้องมีความไว้วางใจกัน ถ้ามีความระแวงไม่ไว้วางใจกัน หรือที่ผ่านมามันมีเรื่องอะไรที่มันเกิดกับเรื่องบุคคลที่สามมือที่สามเข้ามาเนี่ย มันจะไว้วางใจกันได้ยากมากๆนะคะ มันจะเป็นปัญหานะ แต่ถ้าบางคนบอกว่า อ๋อ ไม่ได้มีการนอกใจ ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หรือหรือเรื่องอารมณ์เรื่องเอ่ออะไรต่างๆที่แบบเป็นการทะเลาะรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กิ่งฟ้ามองว่าคุณทั้งสองคนได้เปลี่ยนจากสถานะแฟนกลายเป็นสามีภรรยากัน หรือว่าคุณทั้งสองคนอาจจะมีการพิสูจน์หัวใจพาไปเจอพ่อแม่ เอ่อหรือว่ามีโอกาสที่จะสร้างอนาคตร่วมกัน แต่ถ้าคนทั้งสองคนมีปัญหาเรื่องมือที่สามทะเลาะกันรุนแรง หรือขั้นขอโทษนะคะทำร้ายร่างกายกันหรืออะไรเงี้ยไปกันไม่รอดแน่นอนเดินหน้าต่อจบเลยค่ะมันมีการจบคือจบเลยแต่ถ้าคุณทั้งสองคนคบกันเหมือนเพื่อนเหมือนแฟนเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนคนที่เข้าใจกันอ่ะไม่ได้แบบมากดดันกันอึดอัดใส่กันกิ่งฟ้าพูดเลยว่าหูคบกันได้นานและจริงๆอ่ะพลังงานขึ้นตั้งแต่ใบแรกเลยนะว่ามีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องความรักบางคนเป็นรักระยะไกลคือ long distance relationship คืออยู่กันไกลกันมากๆหรือเป็นคนชาวต่างชาติคนต่างที่ต่างถิ่นหรือกลุ่ม แอล จี บี ที คิว จริงๆปีนี้ของคุณมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักสูงเป็นพิเศษแต่ไม่ใช่ว่าชายหญิงไม่ดีนะจ๊ะแต่แค่ว่าที่สิ่งกิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปจะสมหวัง มากเป็นพิเศษคือเปอร์เซ็นต์จะมากกว่าหน่อยนึงอ่าประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างคะคนที่แต่งงานถ้ามีเรื่องนอกใจมือที่สามคล้ายๆกับคนที่มีแฟนเลยเรามาระวังเรื่องการหย่าร้างนะคะกิ่งฟ้าไม่อยากเห็นใครหย่าร้างหรือเลิกกันนะคะหรือจบไม่สวยไม่เอาอย่างนั้นนะแต่ถ้าเราบอกไม่ได้มีปัญหากับเรื่องพวกนี้เรามาระวังในเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องเงินเรื่องทองอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวมันทำให้ทะเลาะกันได้แต่ถ้าเราบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งหมดตามที่กิ่งฟ้าพูดกิ่งฟ้าก็มองว่าคุณทั้งสองคนไปกันได้เรื่อยๆแล้วรวมถึงอาจจะแปลว่าเร่าร้อนกันมากขึ้นกว่าเดิมหรือบางคนอาจจะแปลว่าไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ้างเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าถ้าอยากกระชับความสัมพันธ์อยากรักกันมากขึ้นพากันไปเที่ยวนิดหนึ่งจะยิ่งดีนะคะไปโรแมนติกส์นะคะเป็นหนึ่งว่าเข้าใหม่ประมาณไปที่ใหม่ๆเลยจ้ะมันจะช่วยได้เยอะนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพล่ะเป็นยังไงบ้างสุขภาพเนี่ย ให้เรามาระวังเรื่องอาหารการกินกรดไหลย้อนแล้วก็ให้เรามาระวังในเรื่องพวกเอ่อไข้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลคืออาการหนาวสั่นนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยภูมิแพ้มันถามหาได้หมดเลยนะคะแล้วก็ให้เรามาระวังในเรื่องจริงๆเป็นหลักๆคืออาหารการกินสุขภาพท้องน้ำในร่างกายเราอะไรเงี้ยนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงหรือเรื่องกระเพาะต่างๆนั่นเองนะคะ สำหรับในเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นนะคะอ่าหรือบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราอย่าลืมปฏิบัติดีกับพวกเขาด้วยนะคะอ่ากิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมมองนะคะมีมุม dark มีมุมสว่างถ้าเราเจอพ่อแม่หรือว่าผู้มีพระคุณที่ดีก็ปฏิบัติดีกับพวกเขาให้ให้ให้มากที่สุดแต่ก็ทำเท่าที่เราไหวแต่ถ้าเราเจอแบบมุม dark ๆกิ่งฟ้าเข้าใจแล้วก็ respect คุณมากๆกิ่งฟ้าอยากจะบอกว่าทำเท่าที่รู้สึกโอเคเอาที่เราไม่เดือดร้อนถ้าแล้วไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนอ่ะก็กตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวละกันนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านอ่ะกิ่งฟ้าขอพูดเสริมนิดนึงเรื่องสุขภาพค่ะต้องระมัดระวังในเรื่องถ้าคุณผู้หญิงไปตรวจภายในไปตรวจสุขภาพภายในด้วยเรื่องระบบฮอร์โมนหรือบางคนอาจจะแปลว่าประจำเดือนมาไม่ปกติหรือเรื่องอารมณ์ mood swing มันเกิดขึ้นได้จากเรื่องฮอร์โมนต่างๆนะคะระวังเพิ่มเติมนิดนึงละกันนะโอเคค่ะพอดีมันมันเพิ่งแวบเข้ามาในหัวก็เลยต้องพูดนะคะโทษทีอ่ะเรามาต่อนะคะต่อมาต่อสำหรับในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบเลยคุณทำไปเลยอะไรที่เรียกว่าการทำบุญที่แบบอาจจะเสียตังค์ทำบุญนะใช้เงินทำบุญหรือว่าการทำบุญโดยที่สมมติเราเป็นจิตอาสาหรือการที่เราให้กำลังใจผู้อื่นเป็นคนที่เมตตาจิตไม่ทำร้ายผู้อื่นก็คือเป็นบุญได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นการทำบุญมันมีหลากหลายเวมากๆนะคะเอ่อ ถ้าสมมติจะทำบุญเนี่ยในปีนี้เนี่ยนอกเหนือจากที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปเนี่ยแนะนำนะไพ่ขึ้นส่งดวงวิญญาณ คือถ้าที่ไหนมีนะอันนี้มันไม่มันจะไม่มีทุกที่เนาะ ล้างป่าช้าไปทำบุญร่วม หรือว่าที่วัดไหนหรือที่ที่ไหนเขามีแบบวัดต้องเป็นบัญชีวัดนะถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้นะคะหรือว่าดูแหล่งที่ไว้ใจด้วยละกันแล้วแต่คุณเพราะว่าบางคนอาจจะเป็นแบบ บัญชีของเอ่อเขาเรียกว่าเจ้าอาวาสเลยก็มีเนาะแต่ส่วนมากจริงๆก็จะเป็นบัญชีวัดจะจะปลอดภัยที่สุดเนาะ ก็ดูกันเอาเองให้ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการสร้างเมนเมนเผาศพอะค่ะในวัดอะค่ะจะยิ่งดี นะเห็นไหมส่งดวงวิญญาณหรือทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่อง อ่าผ้าห่อศพศพไร้ญาติโลงศพพวกเนี้ยไปทำซะแล้วก็ ไพ่ขึ้นทำบุญอืมเนี่ยเขาขึ้นมาหมดเลยเป็นลักษณะนี้จริงๆเอ่อทำบุญอะไรถ้ามีพระสงฆ์ที่ไหนจะเดินทางไปปฏิบัติธรรมอันนี้มันอาจจะฟังดูยากนิดนึงโจทย์ยากเนาะจะถ้าจะเจอไหม ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องค่าเดินทางของคนที่จะไปปฏิบัติธรรมหรือกระทำความดีอะไรเงี้ยคือเป็นค่าน้ำมันค่ารถอะไรเงี้ยค่ะ นะคะแล้วก็ เอ่อนอกนั้นทำได้ตามสะดวกเลยค่ะคุณจะทำบุญอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้ทำได้หมดเลยทำได้หมดเลยอนุโมทนาบุญด้วยมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงแปด นาทีเป็นต้นไปจะยิ่งดีสำหรับชาวราศีพฤษภมากๆนะคะในกรณีบางคนไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิหากิจกรรมอื่นทำให้เกิดสมาธิได้การวาดรูปการวาดเขียนการทำงานฝีมือการ social detox ละจากสื่อออนไลน์ไปอยู่กับธรรมชาติอยู่กับน้องหมาน้องแมวปลูกผักปลูกต้นไม้หา way ที่ทำให้เกิดสมาธิทำให้เจริญจิตใจมีความสุขได้คุณหา way ตรงนั้นให้เจอละกันอย่างกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าฟังเพลงปรับสมาธิบางทีกิ่งฟ้าก็ ไปเล่นกับน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยมันช่วยได้เยอะมากมันทำให้แบบเรามีความสุขขึ้นอ่ะเหมือนเราเติมพลังงานต่างๆบางคนไปท่องเที่ยวก็ได้อ่ะฉะนั้นหา way ให้เจอแล้วกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะทั้งตัวทุกท่านแล้วก็ตัวกิ่งฟ้าเองเราจะมีความสุขมีความเจริญแล้วก็สุขกายสบายใจกันไปด้วยกันในในปีสองห้าหกเจ็ดนี้นะคะหรือสองพันยี่สิบสี่นี้นะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมากๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้นะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ